สวัสดีนะครับ เช้าวัน เสาร์ที่สอง สิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับเราฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้นะครับควายงามนี่เข้าสนามหลายอยู่นะครับผมนะครับ นาตลาดนะครับงามนะครับร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ นะครับแม่ใหญ่ๆแม่บอกนะครับร้อยสี่สิบห้าบวกครับ ว่าบ้านเห็นเจ้าของนะครับ มันดูราคา สักบาท เพิ่นให้ราคากันอยู่
ลูกลูกบ่แม่นี่บ่พี่
มันกำลังให้ราคากันอยู่ ให้ราคากันอยู่นะครับนี่แสนหานะครับ ให้ราคากันอยู่นะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวท่านพ่อนเด้อ
ครับผม
มาตมาติ
ครับ
สวัสดีครับมันมันครับ
สาวหน่อยจังหวัดนะครับสาวหน่อย
ผมห้องไว้สองหมื่นห้านะครับ
สาวหานะสองหมื่นห้าพัน
ครับ ครับ
ตกลงกันได้บ่น่ะ
สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกครับ ตัวดีนะอ้วน
บวกอีกพันหน้าไป
สองหมื่นห้าพันขาใหญ่เนี่ยนะครับโครงสร้างดีนะครับขาใหญ่ๆนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
สองสามสี่
สองสามสี่
สามเก้าเจ็ดแปดครับ
สามเก้าเจ็ดแปดนะครับสนใจโทรมาสอบถามเรื่องนะครับ
ขายมาขายเลยสามสี่เจ็ดร้อย
แม่ลูกเหรอ วันบ่ได้
นะครับ ไปนะครับมันเนี่ย เป็นเมียกับลูกอยู่บ่เนี่ยนะครับ เบิ่งกันนะ เมียกับลูก เป็นแม่กับลูกกันบ่
แม่กับลูกครับ
แม่กับลูกอันนี้ฟันฟันแท้หนึ่งคู่นี่กำลังเป็นความผสมนะครับ
ครับพ่อผสม
แม่แม่เพิ่นร้องว่า
แม่เพิ่นทับได้เดือนกว่าแล้วครับเดือนสองเดือนแล้ว
ทับได้เดือนกว่านี่ครับ เอาครับ แม่เพิ่นจะบาท
แม่เพิ่นเก้าเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดพัน
แม่นครับ
ลูกสาวจะบาทครับ
ลูกสามหมื่นสี่ครับ
สามหมื่นสี่ ลูกสาวตัวดีและเล็บงามอยู่นะครับ อ่ะ สามหมื่นสี่สูงร้อยสามห้านะครับ ประมาณร้อยสามห้านะครับ สามสิบสี่ สามสิบสี่
พอแล้วก็ว่ามัน
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสี่สามสาม
หนึ่งสี่สามสาม
สี่สองเก้า
สี่สองเก้านะครับสนใจที่มาสอบถามเนี่ย สาวน้อยฟันแท้หนึ่งคู่พร้อมผสมนะครับ แขวกำลังขึ้นนะ แขวกำลังขึ้นหน้าหวานดีนะครับ หน้าหวานดีสามเงิน ตั้งอยู่เป็นใดกันเนี่ย อือฮึ เป็นตาหายเลย คือว่าอยากย่าง <laughs> คือว่าอยากย่าง สาวเผือกสาวน้อยๆ เบิ่งเบิ่งครับ เด็ก ครับ มื้อนี้โอ้ ควายดอนได้ขายแล้วไปไหนนะครับควายดอน ขาย อะไรครับ <laughs> นะครับควายดอนเวียดนามซื้อนะครับคอก เอ็ก เอส นะครับ คอก เอ็ก เอส เวียดนามซื้อนะครับ โอ้มันนี้ซื้อหลายนะครับนะครับ ที คิว ห้า นะครับ เอ็ก เอส ห้าสิบสี่แล้วนะครับ โอ้ สามดอนนี่ไปหัวจะไปเนี่ยนี่หัววางหัน วางหันเพิ่นยาง ขายให้เวียดนาม
เมื่อไหร่จำไปชื่ออย่างเนี่ย ขายแล้ว
อืม
เจ้ารถยังมัน
เดี๋ยวมึงกันโอ้นั่นได้ขายอีกแล้วนะครับ
Tao từ nhà tao lên châu cái ai đi cái con.
มันนี่คือคักนะครับ ขายดีนะครับวันนี้ เด็กน้อยๆตัวละห้าพันตัว <laughs> เล็กน้อย <laughs> ห้าพัน <laughs> นะครับ เริ่มต้นฮะเริ่มต้นห้าพันนะครับวันนี้นะครับต้นเล็กน้อยนะครับ นะครับ วันนี้พ่อไปได้นะครับ แม่ลูก น้อยๆอันนี้ก็แม่ลูกกันครับนี่ โค้มโค้มแล้วจะบาทแบบนี้ สองหมื่นนะครับโค้มน้อยๆนะครับสองหมื่นนะครับ แม่ลูกนะ สูงร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยสามสิบนะครับ โอ้ มือนี้แดดออกนะครับ ถ่ายยากนิดหน่อยมือนี้นะครับ หามุมกันนี่ หามุมกัน <laughs> อันนี้แม่ลูกลูกแม่นะครับ นะแม่ลูกลูกแม่อันนั้นอันนั้นลูกผู้ครับ นี่ตัวนี้ลูกแม่นะครับอันก้มนี่ลูกแม่นะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สี่ศูนย์สอง
สี่ศูนย์สอง
เจ็ดเจ็ดสองสาม
เจ็ดเจ็ดสองสามเอาโทษครับ สนใจโทรมาสอบถามด้วยผม ตัวน้อยๆครับ
โอ้บ่ขายมันดูบ่สีตัวนี้ เจ็ดพันอ่ะ เบอร์เท่าไหร่ เบอร์หกเจ็ดอ่ะ
อืม
สี่เจ็ด
อืม
เจ้าก็ลืมไปค่อยลืม
ครับทีมงานเขมราชนะครับเวียดนามเขมราช เวียดนามอุบลนะครับ ซื้อแล้วนะครับตัวที่สี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ครับเอาผูใหญ่ๆ ว่าได้กันนะครับเวียดนามให้สามหานะครับ นะครับ บักผูนะครับสูงร้อยสี่สิบใหญ่ๆยาวๆนะครับสามหมื่นหาเวียดนามให้นะครับนะครับ บ่ได้กันนะครับ คุ้มฉีด โอ้มันนี่มีควายใหญ่หลายนะครับควายใหญ่เข้าสนามหลายนะครับ นะครับโอ้วันนี้ซื้อขายคึกคักนะครับ ตลาดแตกอยู่นะครับแต่ขายหลายบนนะครับ ครับ ยี่สิบเจ็ดอันนั้นนะครับ สี่สิบเจ็ดนะครับ เศร้าเจ็ดสี่เจ็ดนะครับได้ขายหลายขอกนะครับ นะครับ ครับคึกคักอยู่นะครับ บักผูใหญ่ๆนะครับ
ได้หาตัวตัวละเจ็ดร้อยแปดร้อยก็อยู่ได้แล้ว
อืม อืม
อยู่ได้แล้วอยู่ได้แล้ว
อืม
ลูกสามหมื่นแปด
อืม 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 เอ็น ยี่สิบสามนะครับขอกน้ำนะครับ เวียดนามนะครับ
น้ำอยู่ทางใดเนาะน้ำ
นะครับ
ขึ้นรถเลยบ่บ่ได้เข้าฟากบ่
เอ็น ยี่สิบสามนะครับหมื่นหมื่นหานะครับ ครับร้อยนี่ได้ขายนะครับราคาประมาณนี้นะครับราคายังอ่อนๆนึกเก่านะครับคงที่อยู่นะครับ นะครับ เอ่อ ขอกใบไม้ยี่สิบสามนะครับในห่าง นะครับในห่างเหนือนะครับ มันนี่ก็ซื้อหลายกันนะโอ้บักผูนี่มันให้ได้เนี่ย บักมันให้ได้ตัวนี้ โอ้รุดแล้วรุดแล้ว ฟึดฟึด หลายรอบแล้วอยู่กลางสนาม งัวผูตัวนี้มันหายนะครับ เอาจอยๆนั่นแต่ขายหมื่นหนึ่งเงินมา ร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยสามสิบนะครับ ร้อยสามสิบนะครับเมียผอมๆนะครับ หมื่นหนึ่งได้ขายนะ อืมนี่นะครับ
การเรื่องน้ำแม่มัน การเรื่องน้ำหัวมัน บ่ได้เพิ่งคนนี้เกินนี่เลยทั้งคนนี้ มากันเรา คนคนมันก็มันก็มันก็กันเรา
อืม
อืมสออะไรครับเออบักกันละ ว่าอีแต่ก็อีอย่างนี้ละ ฮะ กูว่าฟังว่ากัน ผู้ผู้ได้ซื้อดิ เออบักลำ บักลำน้อย เนี่ย
Cả mùa tôi đủ mới động nhưng mà thâm mẹ còn tất cả mới nó mới
เปิดมาเจ็ดหมื่น
มึงเรียกกูไม่บอกเท่านี้หรอ
Thế đùng
กินใจเลย
thế đùng quay bên hà khỏi những con đó khỏi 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 hết máy đâu khỏiไป
เออ อยู่คอกเลย
Đừng đừng tiền nhà ý. Thế đừng tiền nhà ý.